สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย คือการไหว้หนึ่งเดียวในโลกค่ะ
การไหว้พระ ยกมือที่ประนมขึ้นจรดหน้าผาก ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว การไหว้ผู้ที่เคารพนับถืออย่างสูง และผู้มีพระคุณ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ไหว้บิดามารดา ครูอาจารย์ ยกมือที่ประนมขึ้นจรดส่วนกลางของหน้า ให้ปลายหัวแม่มือจรดปลายจมูก ให้ปลายนิ้วจรดระหว่างคิ้ว ค้อมตัวลงอย่างอ่อนน้อม และก้มศีรษะเข้าหาปลายนิ้วชี้ การไหว้ผู้อาวุโสทั่วไป ไหว้ผู้ที่เคารพทั่วๆไป ยกมือที่ประนมจรดส่วนล่างของใบหน้า ให้ปลายหัวแม่มือจรดปลายคาง ให้ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูก ค้อมตัวและก้มศีรษะเข้าหาปลายนิ้วชี้พองาม การไหว้ผู้เสมอกัน ไหว้ผู้ที่เสมอกัน ไม่ต้องยกมือที่ประนมขึ้นจรดหน้า เพียงแต่ยกมือที่ประนมขึ้นนิดหน่อย ประนมมือให้ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูก ไม่ต้องก้มศีรษะหรือก้มศีรษะพองาม โดยไม่ต้องค้อมตัว การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ หมายถึง การที่ให้อวัยวะทั้งห้า คือ เข่าทั้งสอง มือทั้งสอง และหน้าผากจรดพื้น ก่อนกราบจะอยู่ในท่าเตรียม โดยปฏิบัติดังนี้ ท่าเตรียมกราบชาย หรือท่าเทพบุตร นั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้ง นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางบนหน้าขาทั้งสองข้าง ท่าเตรียมกราบหญิง หรือท่าเทพธิดา นั่งคุกเข่าปลายเท้าราบ นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางบนหน้าขาทั้งสองข้าง จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก นิ้วทุกนิ้วแนบชิดติดกัน หัวแม่มือติดกับนิ้วชี้ ปลายนิ้วเบนออกประมาณ สี่สิบห้า องศา นั่งตัวตรง จังหวะที่สอง ยกมือขึ้นพร้อมศีรษะค้อมตัวลงปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบหน้าผาก จังหวะที่สาม อภิวาท ผู้ชายทอดมือลงกราบพร้อมกันทั้งสองมือ มือคว่ำห่างกันพอให้หน้าผากจรดพื้นได้ วางศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่าขนานไปกับพื้น หลังไม่โก่ง ผู้หญิง ปฏิบัติเหมือนกับชายต่างกันที่ให้แขนทั้งสองข้างค่อมเข่าเล็กน้อย ทำสามจังหวะให้ครบทั้งสามครั้งแล้วยกมือขึ้นจบ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท การกราบผู้ใหญ่ วิธีปฏิบัติเหมือนกันทั้งชายและหญิง จังหวะที่หนึ่ง นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองข้างค่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว จังหวะที่สอง มือประนม ตัวลงให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนมไม่กดนิ้วหัวแม่มือขึ้นรับ หน้ายกกราบครั้งเดียว
การไหว้เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยที่สวยงาม เราในฐานะประชาชนชาวไทย ควรตระหนักและอนุรักษ์วัฒนธรรมการไหว้นี้ไว้สืบทอดต่อไป